สวัสดีครับ ผมนายชัยธวัช อุ่นกรมนะครับ นักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 3 นะครับ รหัส 655246237 นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดสรุปในหัวข้อเรื่องการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องวัคซีนนะครับ ชนิดวัคซีนก็จะมี อันแรกครับ ก็จะเป็นท็อกซอยด์นะครับ ก็จะเป็นพวกคอตีบ บาดทะยักนะครับ ก็คือ TT ครับ ต่อไปก็เป็นวัคซีนเชื้อตายนะครับ ก็เป็นพวกไอกรน IPV HPV แล้วก็ HAV JE นะครับ ถ้าวัคซีนเชื้อเป็นก็พวก BCG OPV MMR ครับ แล้วก็โรตานะครับ ซึ่งหลักการให้วัคซีนนะครับ ถ้ามีไข้สูงก็ต้องเลื่อนฉีดวัคซีนก่อน เป็นหวัดไข้ต่ำก็ต้อง ถ้าเป็นหวัดนะครับ แล้วไข้ต่ำๆก็ฉีดวัคซีนได้นะครับ ถ้าไม่มาตามนัดนะครับ ก็ต้องฉีดต่อได้เลยครับ ไม่ควรฉีดวัคซีนก่อนวันนัดครับ ก็คือไม่มาตามนัดก็คือฉีดได้ครับ แต่ว่าถ้ามาก่อนวันนัดก็ไม่ควรครับ ต่อไปก็ต้องฉีดวัคซีนหลายชนิดนะครับ ก็ให้คนละตำแหน่งครับ ไม่ผสมรวมนะครับ แล้วก็ไม่ควรให้เกิน 3 เข็มครับ เลือกใช้วัคซีนที่ไม่เคยให้นะครับ ต่อมาครับก็คือ การได้รับเลือดหรือว่าพลาสมานะครับ ต้องเว้น 3 เดือนนะครับ แล้วให้วัคซีนเชื้อเป็นได้ครับ ถึงให้วัคซีนเชื้อเป็นได้ครับ ซึ่งถ้าเป็นวัคซีนเชื้อตายก็ให้ได้ปกติครับ ต่อมาก็จะเป็นได้รับยากดภูมิหรือว่าเคมีบำบัดนะครับ ก็ให้เชื้อตายได้นะครับ แล้วก็หยุดยา 3 เดือนก่อนนะครับ ถึงค่อยให้วัคซีนเชื้อเป็นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นได้สเตียรอยด์นะครับ ก็ต้องหยุดยาก่อน 1 เดือนนะครับ ก็สรุปง่ายๆครับ ก็คือเลือดแล้วก็ยากดภูมิหรือว่ารังสีต้องเว้น 3 เดือน ส่วนสเตียรอยด์ก็ต้องเว้น 1 เดือนนะครับ ต่อไปถ้าเป็น HIV นะครับ ก็ถ้าไม่แสดงอาการก็ให้วัคซีนได้ทุกชนิดนะครับ แต่ถ้าแสดงอาการก็งด BCG นะครับ พรีเทอมก็ให้ได้ปกตินะครับ ยกเว้นน้ำหนักตัวน้อยกว่า 2,000 กรัมนะครับ จะให้ HB ครับ เมื่ออายุ 1 เดือนนะครับ ก็จะคล้ายๆกับถ้าแม่เป็นพาหะไวรัสตับอักเสบบีนะครับ ก็จะให้ตอน 1 เดือนเหมือนกันครับ ถ้าจำไม่ได้ว่าเคยรับวัคซีนนะครับ ก็ให้ซ้ำได้ครับ ไม่เป็นอันตรายรุนแรงนะครับ ก็ระยะห่างให้วัคซีนนะครับ ถ้าเชื้อเป็นก็ห่าง 1 เดือนครับ เชื้อตายก็ห่างกี่วันก็ได้ครับ ให้ได้เลย 12 นะครับ ถ้าสัมผัสโรคครับ โดยไม่ได้รับวัคซีนนะครับ ก็ ให้อิมมูโนโกลบูลินนะครับ ก็เช่นพวกบาดทะยัก HPV แล้วก็นะครับ HBV นะครับ แล้วก็ถ้าให้วัคซีนภายใน 72 ชั่วโมงครับ ป้องกันโรคได้นะครับ ก็ HBV หัดแล้วก็อีสุกอีใสนะครับ ต่อไปก็งด P นะครับ งด P ก็คือไอกรนนะครับ ก็คือในเคสที่มีประวัติที่ให้ DTP แล้ว แล้วก็ไข้สูง 39.5 องศาภายใน 48 ชั่วโมง หรือว่าชักใน 3 วันนะครับ กรีดร้องนานมากกว่า 3 ชั่วโมงนะครับ อันนี้คืองดนะครับ แล้วก็ในเคสที่มีลมชักควบคุมอาการไม่ได้ อันนี้ก็งดไอกรนเหมือนกันนะครับ ก็คือ P นะครับ ก็จะฉีดให้ได้แค่ DT นะครับ แล้วก็ถ้ามีประวัติชักเองนะครับ ก็ให้ DTP ปกตินะครับ แต่ให้หยดยาลดไข้หลังให้วัคซีนนะครับ แต่ให้ยาลดไข้นะครับ แล้วก็ถ้าอายุมากกว่า 6 ปีนะครับ จะให้ DT แทน DTP นะครับ แล้วก็ BCG ก็ถ้ามีตุ่มหนองก็ห้ามบ่งออกนะครับ ห้ามให้ยาฆ่าเชื้อด้วยครับ BCG มันเป็นปกติครับ ก็ต้องแนะนำว่าให้เอาสำลีต้มสุก สำลีสะอาดไปเช็ดได้นะครับ แล้วก็ถ้า MMR ก็นัดเมื่อ 9 เดือนนะครับ ก็จะมีตารางแล้วเดี๋ยวค่อยพูดกันอีกทีนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นตามกระทรวงของสาธารณสุขนะครับ ก็คือแรกเกิดเราจะให้ HB1 BCG นะครับ ซึ่งถ้าคำแนะนำนะครับว่า HB1 นะครับก็ควรให้เร็วที่สุดภายใน 24 ชั่วโมงหลังคลอดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น BCG นะครับ ก็จะฉีดให้เด็กก่อนออกจากโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ 1 เดือนนะครับ ก็จะให้ HB2 นะครับ แต่ว่า HB2 นะครับ จะให้ในกรณีที่มารดานะครับมีพาหะของไวรัสตับอักเสบบีนะครับ ส่วน 2 เดือนนะครับ เราจะให้ DTP HB Hib 1 นะครับ แล้วก็ IPV Rota 1 นะครับ ซึ่ง Rota 1 นะครับ ห้ามให้ในกรณีที่เด็กอายุมากกว่า 15 สัปดาห์นะครับ อันนี้จะเป็นตอนช่วง 2 เดือนนะครับ ต่อไป 4 เดือนนะครับ ก็จะให้ DTP HB Hib 2 นะครับ IPV 2 Rota 2 นะครับ ซึ่งข้อห้ามก็ของ Rota ก็คือห้ามให้ตอนอายุครรภ์ เอ้ย อายุเด็กนะครับ มากกว่า 32 สัปดาห์นะครับ ต่อไป 6 เดือนนะครับ ก็จะให้เป็น DTP HB Hib 3 HPV 3 เอ้ย จะไม่ให้ IPV นะครับ จะเปลี่ยน IPV เป็น OPV 3 แล้วก็ Rota 3 นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ แต่ว่า Rota นะครับ ถ้าให้มาสองครั้งแล้วครั้งที่ 3 ก็ไม่ต้องให้ครับ ต่อไปก็จะเป็น 9 เดือนครับ 9 เดือนก็จะให้พวกเป็น MMR นะครับ ต่อไป 1 ปีก็จะเป็น JE นะครับโรคไข้สมองอักเสบ JE นะครับ อันนี้จะเป็นเชื้ออ่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็น 1 ปี 6 เดือนครับ ก็จะให้ DTP4 นะครับ แล้วก็ OPV4 แล้วก็ MMR 2 นะครับ ต่อไป 2 ปี 6 เดือนก็จะให้แค่ JE 2 นะครับ 4 ปีนะครับ ก็จะให้ DTP 5 OPV 5 นะครับ ต่อไปประถมศึกษา 1 ครับก็จะให้ซ้ำหมดนะครับ มันจะเป็นเก็บตกนะครับ เราจะยกเว้นแค่โรต้านะครับ ก็มีตั้งแต่ MMR Hib JE IPV OPV DT แล้วก็ BCG นะครับ BCG ก็คือถ้าข้อให้ก็คือในกรณีที่ไม่มีหลักฐานในการได้รับ BCG นะครับ ตอนแรกเกิด หรือว่าไม่ให้ในเด็กที่เป็นในเชื้อ HIV นะครับ ที่มีอาการของโรคเอดส์นะครับ แต่ถ้าไม่มีอาการก็ให้ได้นะครับ ต่อไปจะเป็นป.5 นะครับป.5 จะมีแค่เด็กผู้หญิงนะครับ ก็คือ HPV 1 แล้วก็ HPV 2 นะครับ ก็คือป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะครับ ก็จะให้เข็มแรกกับเข็มสองห่างกัน 6 เดือนนะครับ แล้วก็กรณีที่เด็กนะครับที่อยู่นอกระบบการศึกษานะครับ ก็จะให้ตอนอายุ 11 ถึง 12 ปีนะครับ ต่อไปก็สุดท้ายก็จะเป็นประถมศึกษา 6 ครับ ก็จะให้แค่ DT นะครับ ขอบคุณครับ